สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดูครับคาบูนะคาบูตระกูลเวฟนะครับเนี่ยตระกูลเวฟ Dream มันจะมีท่ออยู่ตรงท่อนะตรงเนี้ยปกติแล้วตามมาตรฐานนะมันจะมีสายยางครับ สายยางเสียบอาจจะเข้าหม้อกรองบ้าน ถ้าไม่เข้าหม้อกรองมันก็จะอาจลอยขึ้นมา ไว้ตรงช่องเนี้ยเป็นช่องเป็นท่ออากาศนะครับ ท่ออากาศตัวนี้ทำหน้าที่อะไรครับ ท่ออากาศตัวนี้คือทำหน้าที่เป็น อากาศนะครับ เวลาเราสตาร์ทรถอ่ะอากาศก็จะผ่านตรงนี้นะครับเป็นช่วยดัน ในนมหนูเดินเบานะครับ ให้เราสตาร์ทรถติดได้ครับ ในกรณีที่ ถ้ามีเศษดินอุดตัน หรือว่าเราไปจุกไปอุดมันไว้อย่างเงี้ย รถก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวหลักๆเลยจะเป็นอากาศนะครับเวลาสตาร์ทอะลมดูดเข้าไปในเครื่องอะลมจะดูดน้ำมันในอากาศ เครื่องก็จะดูดเข้าไปใช่ไหมมันก็จะอากาศตัวนี้ก็จะถูกดูดเข้าไป ใต้ถ้วยคาบูนะเข้าไปใต้ถ้วยคาบูเสร็จแล้วน้ำมันก็อากาศก็จะดัน น้ำมันเข้าไปที่นมหนูหลักนะครับนมหนูเดินเบานะครับไม่ใช่นมหนูหลักนมหนูเดินเบาแล้วก็รถก็จะเดินเบาได้นะครับ อันตะกี้เป็นของเวฟ 100 dream 100อันนี้มาเป็นของ125บ้าง125คาบูก็อย่างเงี้ย เวฟ 125ก็จะมีเหมือนกันท่อตรงนี้เห็นไหม ประมาณนี้ อันนี้หน้าปากคาบูใช่ไหมจะมีท่ออยู่ เนี่ยอันนี้เป็นก๊อกน้ำมันเข้าตรงนี้ อันนี้เป็นของ 125R นะครับ เห็นไหม ง่ายๆเลย น้ำมันก็ จะมาออกหลังคาบูตรงนี้เห็นไหม ไม่ชัดเนี่ย ตรงนี้เห็นไหม ตรงหลังคาบูก็จะมี อาจจะมีท่อเล็กๆอยู่เห็นไหม แล้วแต่รุ่นนะบางทีมันก็จะมีท่อตรงนี้บางทีก็จะมีท่อเล็กๆอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นนมหนู เดินเบานะครับ ฉีดออกมาเวลารอบเดินเบาอะรถก็จะสตาร์ทติดนะครับเนี่ย ก็จะมีรูอยู่เนี่ยสังเกตเลยคาบูทุกรุ่นนะจะมีรูอยู่หลังคาบูนะครับเนี่ยเพื่อเอาไว้เดินเบา อันนี้ก็จะเป็นท่อระบาย วันนี้เดี๋ยวก็ไปเช็คท่อระบายกันว่าเช็คยังไงนะครับ โดยการนะครับใช้ปากนะครับเนี่ย เป่าตรงนี้ดูดก็ได้ ถ้ามันโล่งดีก็คือโอเคนะครับ จะปากดูดตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะเอาสายยางเสียบก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ test ให้ดู ก็จะ test ให้ดูนะ ท่อตรงเนี้ย คันที่ติดรถเมื่อกี้นะ ผมไปดูดไม่ได้นะ เดี๋ยวผมต้องเอาสายยางไปดูด อันนี้ผมก็ใช้ปากดูดตรงนี้ก็ได้ นี่เป็นคาบูที่เก็บแล้วนะครับ เนี่ยดูดตรงนี้ เห็นไหม ทั้งดูดทั้งเป่านะครับ มันต้องโล่งนะ ห้ามตันนะครับเนี่ย โอเคนะครับเนี่ย หรือว่าใครจะใช้สายยางเสียบก็ได้ คันนี้ผมก็จะเอาสายยางเสียบไปก็ได้ สายยางเสียบไปนะครับ ปกติแล้วมันจะมีสายยางเสียบอยู่นะครับ แล้วก็มันจะลอยขึ้นไปข้างในแต่คันนี้มันไม่มี ผมปล่อยไว้อย่างเงี้ยอันนี้เป็นรถผมเอง แล้วก็เสียบไปนะครับ แล้วก็ดูด ดูดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ย ดูดทั้งดูดทั้งเป่าอ่ะ ผมจะเป่าเข้าไปก่อนนะ ถ้าเป่าเข้าไปรู้สึกว่ามันเป่าได้ไม่ตันนะครับ คือจบแล้วก็ลองดูดคืน ดูดคืนก็ดูดนิดๆนะ พอรู้ว่ามันดูดขึ้นได้แล้วว่าเป่าลงได้แค่นี้เดี๋ยวผมจะเป่าดู เนี่ยทั้งเป่าและดูดมันโอเคนะครับ มันได้ครับผมถอดออกก่อน จบนะครับ ผมก็จะใช้สายยางเสียบไปแล้วแล้วก็ดูดทั้งเป่า มันโล่งดีนะครับ ไม่ตันไม่อะไรสักอย่างครับเนี่ย ระวังเศษดินนะครับ อุดเข้าไปตรงเนี้ย ก็ถ้ารถใครไม่มีก็หาสายยางใส่ด้วย อันนี้ผมยังไม่ได้ทำเลย ปกติผมจะมีสายยางเนี่ยมันหายไปแล้ว แล้วเวลาขับรถลุยฝุ่นนะ ถ้าฝุ่นเข้าตรงนี้ก็รถดับเหมือนกันนะครับเนี่ยทั้งฝุ่นทั้งฝุ่นอะไรเข้ามันก็จะดับประมาณนี้ก็ดูแลกันด้วยอย่างเงี้ย ถ้าใครเจอสตาร์ทไม่ติดอย่างเงี้ยรถสตาร์ทไม่ติดถ้าเป็นรถคาบูนะให้เพื่อนๆชักตรงนี้ออกมา ชักตรงนี้ออกมาแล้วก็หาสายยางชุดใหม่ครับเสียบเข้าไปเป่าดูดเป่าดูดนะครับระวังดูดแรงระวังน้ำมันจะเข้าปากนะครับก็เป่าดูดเป่าดูดหรือว่าหาไม้จิ้มฟันเนี่ยแย่ก่อนว่ามีเศษอะไรตันรูอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ เหมือนกันเลยเนี่ยจะมีรูอยู่เนี่ยก็สาเหตุที่รถสตาร์ทไม่ติดก็มีหนึ่งส่วนนะอยู่ตรงนี้ด้วย ใครอาจจะไปเช็คนู่นเช็คนี่ไฟมาน้ำมันมาแต่เอ๊ะทำไมรถสตาร์ทติดยากคาบูนะโดยเฉพาะรถคาบูที่เป็นแบบนี้ก็ดูด้วยมันตันหรือเปล่ารูเนี้ยถ้ารูตันอย่างเงี้ยยังไงสตาร์ทรถแล้วน้ำมันในรอบเดินเบามันไม่ทำงานรอบเดินเบาไม่ทำงานไม่ฉีดน้ำมันก็ รถสตาร์ทไม่ติดอยู่แล้วนะครับก็อยู่ประมาณนี้แหละง่ายๆครับเบื้องต้นนะใครเจอใครมีไปก้มดูรถตัวเองเลยรถใครเป็นแบบเนี้ยไปถอดเช็คดูเลยเป่าดูด โอเคไหมดูดเยอะระวังน้ำมันเข้าปากนะครับพอรู้ว่าดูดเป่าดูดเป่ามันไม่ตันก็ใช้ได้จบงานนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ